ในวันที่ 11 พฤษภาปี 64 นี้นะครับก็จะครบรอบ 1 ปีที่น้องชมพู่หายตัวไปนะครับแล้วปรากฏว่าไปพบเป็นศพอยู่บนเขาเหล็กไฟที่จังหวัดมุกดาหารนะฮะถามว่าเมื่อครบ 1 ปีปุ๊บเนี่ยจะมีการจับไหมนะฮะหรือว่าจะมีการออกหมายจับใครหรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็มีข่าวลือเยอะแยะไปหมดนะครับในส่วนนี้นะครับผมยังมองการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าเขาเนี่ยทำงานนะครับโดยไม่ได้คำนึงถึงว่ามันจะผ่านไป 3 เดือน 6 เดือน หรือว่า 1 ปีแล้วจะต้องจับนะครับตรงนี้ผมมองว่าไม่มีส่วนนะฮะแต่ว่าเวลาเขาทำงานเนี่ย เขาดูที่พยานหลักฐานมากกว่านะครับถ้าหากว่าพยานหลักฐานมันครบหรือว่ามันเพียงพอนะฮะหรือว่ามันสามารถระบุได้ว่าใครน่าจะเป็นคนกระทำความผิดนะครับก็สามารถที่จะจับได้นะฮะโดยไม่จำเป็นจะต้องรอให้ถึง 3 เดือน 6 เดือนหรือว่า 1 ปีนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะตรงนี้ตำรวจเขาดูจากพยานหลักฐานหรือว่าดูจากความคืบหน้าหรือว่าดูจากการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองมากกว่าว่าทำงานในส่วนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับแล้วมันสามารถออกหมายจับได้หรือเปล่านะครับผมดังนั้นนะฮะเมื่อครบรอบ1ปีเนี่ยนะครับถามว่า ทางตำรวจเนี่ยจะมีการจับกุมใครหรือเปล่าเพราะว่ามันครบรอบ1ปีแล้วผมขอตอบนะครับโดยตรงนี้นะครับว่ามันไม่มีความสัมพันธ์กันเลยนะฮะไอ้ระยะเวลาครบ1ปีกับการที่จะต้องมีการออกหมายจับนะครับผมนะฮะนอกเสียจากว่ามันจะเป็นความบังเอิญเท่านั้นนะฮะหมายความว่าทางตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็สืบสวนสอบสวนจนหาตัวคนทำผิดได้แล้วนะครับแล้วมันบังเอิญไปครบรอบ1ปีพอดีอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีการออกหมายจับเมื่อมันครบรอบ1ปีพอดีก็เป็นไปได้นะครับผมซึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดูหรอกนะว่ามัน1ปีหรือเปล่าหรือว่า2ปีหรือว่า6เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่มีความสัมพันธ์กันนะฮะเพราะว่าทางตำรวจเขาดูจากพยานหลักฐานมากกว่าดังนั้นนะครับเมื่อครบรอบ1ปีเนี่ยครับเมื่อวันที่11พฤษภาคมปี64นะครับ ผมก็ยังมองนะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่น่าจะมีอะไรคืบหน้านะครับยกเว้นถ้าหากว่าได้พยานหลักฐานมาเพียงพอเท่านั้นเองนะครับซึ่งจากที่เราติดตามเนี่ยครับความคืบหน้าของทางตำรวจก็มีเมื่อต้นปี64นะที่มีการ นำเข้าเครื่องพิสูจน์หลักฐานกันนะครับว่าเครื่องจับเท็จนะฮะนำบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับไปเข้าเครื่องจับเท็จกันนะครับซึ่งผลการเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยก็น่าจะออกแล้วแต่ว่าเขาคงไม่มาเปิดเผยหรอกเพราะว่ามันเป็นความลับของทางราชการนะฮะแล้วก็มีการตรวจเส้นผมหรือว่าเส้นขนของบุคคลต่างๆที่น่าจะเกี่ยวข้องนะครับอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่เราทราบกันฮะหลังจากนั้นก็เงียบไปเลยซึ่งในคดีเนี่ยครับก็อาจจะต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่า ความคืบหน้าเนี่ยครับตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมีการออกมาแถลงอีกเมื่อไหร่นะครับแต่ส่วน1ปีนะครับไม่เกี่ยวข้องนะฮะยกเว้นอีกประการหนึ่งก็คือการทำพิธีทางศาสนานะครับซึ่งในส่วนนี้ก็อยู่ที่ทางบ้านของน้องชมพู่นะฮะว่าจะมีการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอย่างไรหรือเปล่านะครับแต่ในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับเมื่อครบ1ปีแล้วนะครับมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องว่าจะต้องมีการออกหมายจับแต่อย่างใดถ้าหากว่ามีข่าวลือในช่วงนี้นะครับก็ ฟังไว้ได้นะครับแต่ว่ายังไม่ต้องเชื่อนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันขนาดนั้นครับผม